สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกิตติพัฒน์ สิทธิคุณ ป.4/3 เลขที่ 14 ครับ วันนี้ผมจะมาทดลองวิทยาศาสตร์ เข็มลอยได้นะครับ เข็มลอยน้ำนะครับ พูดผิดครับ ขอโทษครับ ต่อมาของที่ต้องเตรียมนะครับ เข็มค่ะ เข็มนะครับ เข็มนี้จะเป็นขนาดไหนก็ได้นะครับ ต่อมา ทิชชู่นะครับ ทิชชู่เนี่ยต้องเป็นทิชชู่ที่ขนาดใหญ่กว่าเข็มนิดนึงนะครับ และต่อมา อันนี้นะคะจะใช้ภาชนะใส่น้ำอะไรก็ได้นะครับ และก็ต้องมีน้ำเลยนะครับ เริ่มการทดลองนะครับ อันดับแรกนะครับ หยิบเข็มมาวางบนทิชชู่ ทิชชู่ประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับ เอาเข็มวางบนทิชชู่นะครับ แล้วก็ลงน้ำเลยนะครับ จะเห็นว่าเข็มสามารถลอยน้ำได้นะครับ สรุปคือ น้ำมีความตึงผิว เลยสามารถทำให้เข็มลอยน้ำได้นะครับ ข้อเสนอแนะนะครับคือ ถ้าเราจะไปทำอีกครั้งนะครับ ให้ที่ที่เราวางภาชนะใส่น้ำนะครับ ให้ที่ตรงนั้นมันเป็นที่เรียบนะครับ ถ้าที่ไม่เรียบอาจจะทำให้เข็มจมน้ำได้นะครับ โอเคนะครับ ก็จบแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ